มีหน่วยการฝึกงานนะคะ เราเรียกแอป Factory อันนี้น้องๆจะได้ฝึกงานแล้วก็ได้จ่ายเงินโดยค่าแรงเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 40 เหรียญ ก็คือแล้วหรือไม่ก็จะเป็นโปรเจกต์เลยจะจ้างน้องๆให้เขียนแอปพลิเคชันนะ Griffith มีทุน 20% นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นทุนที่ไม่ยากเลยนะคะ เราก็ได้โดยอัตโนมัติ เราเป็นมหาวิทยาลัยที่ practical innovative นะคะ แล้วก็ global ก็คือเราเน้นการปฏิบัติจริง เอาความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไปใช้ในอาชีพได้จริงนะคะ แล้วก็เรามีนวัตกรรมการเรียนการสอนที่ล้ำสมัยนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราสร้างนักเรียนให้เป็น global citizen นะคะ ได้ทำงานในทั่วโลกได้ค่ะ Griffith นะคะเราเป็น top 2% มหาวิทยาลัยของโลกนะคะ ซึ่งก็มีหลาย ๆ สาขาวิชานะคะที่ติด top ของโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Business School เรานะคะเป็น top 1% ของโลกนะคะ เพราะว่าเราได้การรับรองของ EQUIS Accreditation นะคะ รับรองคุณภาพ ในส่วนของ top 10 ของโลกนะคะ เราก็จะมี Nursing แล้วก็ Midwifery นะคะ มี Hospitality and Tourism Management ดังนั้นก็คือนักเรียนก็จะมั่นใจได้ว่าจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพของโลกนะคะ Griffith University นะคะ เรายังเป็น top 4 ของโลกนะคะ ในด้าน Sustainability นะคะ ก็คือความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมนะคะ แล้วก็การบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ Griffith นะคะเรามีกิจกรรมนะคะแล้วก็มีชมรมมีคลับต่างๆนะคะมากมายเลยนะคะที่ให้นักเรียนทั้งที่เพิ่งเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาใหม่นะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เช่น อันแรกเลยเราจะมี Griffith Business Student Association ซึ่งเป็นแบบว่านักเรียนในสายธุรกิจเนี่ยให้มาทำกิจกรรมแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกัน แล้วก็ในอย่างถ้าเน้นทางด้านกีฬาเรามี Surf Club Soccer Club นะคะแล้วก็ Volleyball Club Dance Society ที่แบบให้นักเรียนเข้าร่วม แล้วก็ในสาย art เราก็จะมี Music Performing Art Club นะคะ Photography Film แล้วก็ Media Society นะคะ แล้วก็ยังมีพวกแบบงาน Volunteer ต่างๆนะให้แบบว่าได้เข้าร่วม แล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่แบบพวก Community Work ที่แบบว่าไปทำงานกับท้องถิ่นต่างๆ ไปแบบว่าทำงาน volunteer ในโรงพยาบาล Healthcare Center ต่างๆเนี่ยมี แล้วก็หรือนักเรียนคนไหนจะอยากเป็นแบบ Student Ambassador เนาะเราก็มีโครงการกับ Study Gold Coast นะให้ไปสมัครแล้วก็เป็นตัวแทนนักเรียนได้ค่ะ การปรับตัวในช่วงแรกเนี่ยสำคัญมากสำหรับ Griffith นะคะ เราก็จะมีแบบว่า orientation week นะที่แบบนักเรียนจะต้องมาก่อนวันเริ่มเรียนเนี่ย1สัปดาห์เลย ซึ่งก็จะมีแบบว่าต้องเข้าปฐมนิเทศเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งจะอธิบายว่าถ้านักเรียนต้องการ support ในด้านต่างๆ อย่างเช่น well-being mental health ทางด้าน financial เนี่ยต้องไป reach out ที่ไหนนะคะ แล้วเรามีทีม international student advisor ที่คอยให้คำแนะนำด้านการเรียน การทำงาน การใช้ชีวิตในออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ยังมีโปรแกรม peer mentor ซึ่งเราจัดเหมือนเป็นจับรุ่นพี่รุ่นน้องอะค่ะ ช่วยได้ปรับตัวได้เร็วขึ้น ได้รู้จักเพื่อนใหม่ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนค่ะ ที่ Griffith นะคะเราให้ความสำคัญกับ Work Integrate Learning นะคะ อันเนี้ยนักเรียนที่อยู่ในปีสุดท้ายของทุกคณะนะคะ จะได้ฝึกงานทั้งทางที่เป็นฝึกงานจริงใน on-site เลยกับเป็นโปรเจกต์ออนไลน์นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นสาขา Hotel and Hospitality ของ Griffith เนี่ยเราจะได้ฝึกงานในโรงแรม 5 ดาวใน Gold Coast แล้วก็ Brisbane นะคะ อย่างเช่น Marriott The Star แล้วก็ Hilton นะคะ ซึ่งเป็นโอกาสดีมากในการเรียนรู้บริการจริง แล้วก็เจอคนที่หลากหลาย แต่อันเนี้ยที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ IT ของเรานะคะ จะมีคณะที่มีหน่วยการฝึกงานนะคะ เราเรียกแอป Factory อันนี้น้องๆจะได้ฝึกงานแล้วก็ได้จ่ายเงินโดยค่าแรงเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 40 เหรียญก็คือแล้วหรือไม่ก็จะเป็นโปรเจกต์เลยจะจ้างน้องๆให้เขียนแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็รับงานเป็นโปรเจกต์ไปเลย ซึ่งอันนี้ดีมากเลยเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องๆนะคะ แล้วก็ เมื่อจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบว่า Cyber Security มันจะเรียก Cyber Studio สำหรับน้องจบจาก IT เนี่ยได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเข้าทำงานที่นี่เลย อย่างที่เกริ่นไปในเรื่อง Work Integrate Learning อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ที่น้องกำลังเรียนใช่ไหมคะ ต่อมา Career Support เนี่ยพอน้องจบแล้วคือจริงๆอ่ะเราเตรียมตัวให้ตั้งแต่ day one เลยที่น้องมี orientation นะคะ เราก็จะถามความต้องการของน้องว่าน้องอ่ะอยากจะทำงานกลับมาทำงานที่ไทยหรืออยู่ทำงานต่อที่ออสเตรเลีย ตรงนี้เราก็จะ plan ให้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนเลย ใน support ทางด้านต่างๆ ก็จะมีการช่วยเขียนเรซูเม่ การเขียนจดหมาย สมัครงาน cover letter การเตรียมสัมภาษณ์นะคะ ไปจนถึงแบบมี training ทุกเดือนเลย เขาจะมีแบบ online training ให้เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดงานจริง ในโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมี career workshop มีการเป็น counseling เป็นรายบุคคลเลยนะคะ แบบว่าเป็นเหมือนแบบ made to order อะว่าอยากจะเข้า สายงานนี้จะต้องเตรียมตัวยังไง มี Job Fair นะคะ เกือบทุกเทอมเลย มีใน Open Day เขาก็จะมีแบบเหมือนที่ไทยมีบริษัทมาหางานจัดหางานให้หรือมารับตัวนักเรียนที่เรียนเก่งๆ เหมือนมาซื้อตัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรายังมี Griffith Industry Mentoring Program ก็คือจะจับคู่นักเรียนที่เรียนในสาขาต่างๆ ให้กับบริษัท Local Company ที่เราเป็น partner ด้วยค่ะ ที่ Popular ที่น้องๆเลือกเรียนเพื่อจะได้มีงานทำนะคะ มีสาขา IT แล้วก็ Cyber Security นะคะ เพราะว่าสายงานพวกนี้มีความต้องการสูงทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ แล้วก็ยังเป็นคณะที่ขาดแคลนในออสเตรเลียเนาะ ก็จะเป็นพวก Data Analysis นะคะ พวก Computer Science Software Engineering Software Developer นะคะ แล้วก็ Cyber Analysis นะคะแล้วก็ Engineering อันนี้น้องๆก็เลือกเรียนเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาย Civil Engineering ที่ Griffith เป็นอันดับต้นๆของออสเตรเลียนะคะ ก็ยังขาดแคลนอยู่แล้วก็ต้องการวิศวกรเป็นจำนวนมากนะคะ น้องๆให้ความนิยมแล้วก็เลือกเรียนมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสาย Nursing and Healthcare นะคะบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นคณะที่ขาดแคลนเนาะแล้วก็น้องๆก็จะมีโอกาสมีงานทำ มากสูงอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง Griffith เราเนี่ยเป็นมี private hospital ของเราเลยก็คือ Gold Coast Private Hospital นะคะ นักเรียนก็จะมีโอกาสได้ทำงานฝึกงานในสาย Nursing แล้วก็ Healthcare ค่ะ ที่ Griffith นะคะเราก็มีนักเรียนไทยนะคะที่เรียนจบมาแล้วก็ประสบความสำเร็จในการหางานนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ออสเตรเลียเลยหลังจากจบแล้วนะคะก็อย่างเช่น Master of Business นะคะหรือ MBA นะคะก็มีหลายท่านนะคะที่ทำงานในบริษัทเอเจนซี่โฆษณากับทางบริสเบนหรือทางที่ Gold Coast นะคะอย่าง Engineering เราก็มีวิศวกรหลายท่านนะคะที่ทำงานอยู่ในออสเตรเลียนะคะแล้วก็ที่ไทยนะคะเราก็มี alumni มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอย่างเช่นในแบบคณะ Nursing นะคะหรือแบบคณบดีจากหลายๆสาขานะคะในมหาวิทยาลัยในไทยนะคะโดยเฉพาะสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็จบจากที่ Griffith ค่ะ Alumni ของ Griffith นะคะก็ สร้างชื่อเสียงระดับโลกนะคะก็คือการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนะคะก็ มี2ท่านนะคะอย่างอันแรกก็จะเป็นคาเมรอนแม็กอีรอยนะคะซึ่งเป็นนักเรียนในสายวิทยาศาสตร์นะคะ Science นะคะซึ่งอันนี้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิก ที่ปารีสปี 2024 ที่ผ่านมานะคะก็อันนี้สร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะคะกับอีกคนนึงนะคะชื่อเจสสิก้าฟ็อกซ์นะคะเป็นนักเรียน MBA ของ Griffith นะคะก็เพิ่ง ได้เหรียญในการแข่งขันแคนูนะคะ ซึ่งเหล่านี้ซึ่งเรามีนักกีฬาอื่นๆอีก ซึ่งเป็นทั้งนักเรียนที่เรียนอยู่แล้วก็เป็น alumni ของกริฟฟิธที่ สร้างชื่อในปารีสโอลิมปิกปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยได้ถึง 10 เหรียญทองนะคะ จากนักกีฬาที่ส่ง 40 คนนะคะ ซึ่งอันนี้สร้างประวัติศาสตร์ให้กริฟฟิธเลยเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของออสเตรเลียที่ส่งนักกีฬาโอลิมปิกเยอะที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะ ค่ะในส่วนของ scholarship นะคะก็กริฟฟิธมีทุน 20%นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นทุนที่ไม่ยากเลยนะคะเราก็ได้โดยอัตโนมัติสำหรับนักเรียนที่จะเข้าศึกษาปริญญาตรีหรือ Bachelor Degree นะคะก็จะต้องได้เกรดเฉลี่ย 2.4 ขึ้นไปนะคะแล้วก็ในส่วนของปริญญาโทนะคะก็จะขึ้นอยู่แล้วแต่คณะที่น้องจะสมัครนะคะเกรดเฉลี่ยจะเริ่มต้นที่ 2.4 ถึง 2.7 นะคะก็จะพิจารณาเป็นแต่ละคณะไปค่ะ นะคะน้องๆท่านไหนที่ภาษายังไม่ถึงนะคะสามารถมาเรียนภาษากับ Griffith ได้นะคะที่ศูนย์ภาษาแกลี่นะคะของ Griffith University นะคะเป็นศูนย์ภาษาที่มีทั้งที่ Gold Coast เป็น on campus เลยแล้วก็จะมีที่ Brisbane CBD เลยนะคะ2ที่นะคะก็มาพัฒนาภาษาอังกฤษได้แต่ว่าน้องต้องมี IELTS ขั้นต่ำ 5.0 นะคะ ก็จริงๆแล้วบริสเบนกับโกลด์โคสต์ก็ไม่ต่างกันมากในระยะทางเนาะคือจริงๆมันเป็นเมืองที่ห่างกันขับรถแค่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแต่ว่า มีความเหมือนกันก็คืออากาศดีทั้งปีเลยมี sunshine แบบตลอดประมาณ300วันต่อปีเลยอากาศดีอากาศไม่รุนแรงก็คือไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ10ถึง30องศานะคะในทั้งปีแล้วก็ไม่มี PM 2.5 คืออากาศดีมากถ้าให้พูดถึงความแตกต่างของอย่างบริสเบนเนี่ยมันก็จะมีความเป็น City Vibe มากกว่าก็คือน้องที่อาจจะชอบ ความเป็นอยู่ในเมืองเดินทางสะดวกมี shopping mall เยอะนะคะมีกิจกรรมก็ แนะนำให้อยู่ที่บริสเบนนะคะส่วนที่โกลด์โคสต์นะคะก็จะเป็นแบบว่า relax ขึ้นประชากรน้อยกว่านะคะมีประชากรอยู่แค่ประมาณ 700,000 คนนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่ติดชายทะเลเลยสำหรับน้องที่ชอบกิจกรรม outdoor ชอบเล่นเซิร์ฟไปทะเลนะคะก็ แนะนำให้อยู่ที่โกลด์โคสต์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ค่าเช่านะคะ ค่าหอพักเนี่ยอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ 200 ถึง 400 เหรียญนะคะ อย่างหอพักหอในของ Griffith นะคะที่ Nathan Campus นะคะ เริ่มต้นที่ 200 เหรียญเองถูกมากต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าที่โกโคสเราก็มีหอในที่เริ่มต้นที่ 300 เหรียญต่อสัปดาห์ค่ะ อันนี้ 1 อย่างละแล้วก็พี่ว่าค่าอาหารก็ถูกกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้รัฐควีนสแลนด์นะคะก็รัฐบาลก็ประกาศให้การเดินทางเนี่ยเป็น flat rate เลยอยู่ที่ 50 เซนต์คือถูกมากแค่ประมาณ 10 บาทนะคะต่อเที่ยวนะคะ ซึ่งทำอันนี้ทำให้ที่ควีนสแลนด์เนี่ยเป็นรัฐที่ค่าเดินทางถูกที่สุดในออสเตรเลียค่ะ ค่ะก็ถ้าน้องๆท่านไหนสนใจที่จะไปเรียนต่อที่ Griffith University นะคะ ก็ให้ทาง EduYoung นะคะ ซึ่งเป็น Go Agent ของเรานะคะ ก็คือเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของ Griffith University นะคะ ซึ่งมีออฟฟิศทั้งที่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ที่บริสเบนนะคะ ให้ช่วยดูแลนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยในการสมัครเรียนดูแลเรื่องการขอวีซ่านะคะ ไปจนถึงเมื่อน้องๆไปถึงที่นั่นพี่ๆทีม EduYoung นะคะ ก็จะดูแลตลอดหลักสูตรเลยนะคะ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.